ครับสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม ขอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผมบ่าวอนคนซีสะเกต เป็นหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ100
100ค่ะ
ไปหาวันนี้เหรอ
จ้ะ
ไข่สวยๆอยู่เนาะ
สวยขาวดี
ครับ
นะคะของปลาแซลมอนค่ะ
อ๋อปลาแซลมอนเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
กี่บาทกี่บาทครับเนี่ย
130ค่ะ กิโลนึงปกติขาย140วันนี้มันละลายแล้วก็เหลือ136
แมงสดิ้ง
หนวดปลาหมึกค่ะ
ครับ
ว่าไงจ๊ะ
ไปหาเองเหรอ
หาเองค่ะ
แหมเอาเวลาไหนไปหามานั่งตั้งแต่บ่ายโมงหนู
ดูเชื่อไม่เชื่อดูหมดแล้ว
เนาะ ไปหาวันนี้เหรอครับเนี่ย
หาวันนี้ค่ะตอนเช้า
เนาะ
เขาไม่เช้าเลยจ้ะ จ้า
รีบกลับไหมเนี่ยยังใช่ไหม
ยังเลย
เออเดี๋ยวผมออกมา
โล200ค่ะ
ผมจะถ่ายรูปก่อน สลัดแหน่เยอะแยะ ครับ <laughs> ครับยาย
ลูกกล้วยนี่ไม่ขายแล้ว
ครับถ่ายอยู่ครับ เดี๋ยวผมออกมาเพราะเอาอยู่ถุงหนึง อันนี้ของบ้านๆเหรอครับ ไม่ จะมาซื้อไข่มดแดงไปก่อยกินกันหน้าพี่น้อง ซื้อไข่มดแดงไปก่อย ไปก่อยนะอัน เอาครัวกับบ่มี ก็เดี๋ยวไปครัวกับครัวอีกวัน อ๋อครับ ผัดไทย ขนมครกขนมสาก อ๋อเห็ดโคน โคน อ๋อเขาปิดเนาะอาหารก็ บัวละครับตลาดสด ของสิ่งหลายอย่าง หอมแดงผมเอามาเหลืออยู่ประมาณ50 โลเท่านั้นขายบอลเบิดอยู่ยันเน่าถิ่มอยู่ มันถือครับมันขายบ่ได้
อีออนอีออน ไปเจอโผล่มาหาเนี่ยแล้วไปติดข้างเท่าไหร่คะ
เอ้ใหม่กันสั่นผมจะดัดดูดัดดูดัด
จะได้พี่น้ำอะไรพี่บนนะ เส้นน้ำพริก
สงสัยใหม่กันสั่นผมมันจะไปแล้วเนี่ย อ๋อพอตัวไงเลยพี่น้อง
5 โลครึ่ง 5 โล 6นะ5 โลครึ่ง 350 บาท 15ด้วย
ปลาดุกหน้านะครับเนี่ย
5ด้วย5 5
โอ้ยปูปูพี่น้อง อ๋อคนมัดกล้ามไปแล้ว โอ้ ปลานี่โลกี่บาทล่ะครับเนี่ย
อันนั้น350
350โอ้ย ปลาทะเลครับ ปูม้า ก็มันตายขายบ่ได้เพิ่นก็มาเฮ็ดแดดเดียวไว้ ครับ
กินอะไร กินอะไรใส่
นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาถั่ว
ปลาถั่ว
นี่ปลาทู
อ๋อ
ของล่าง
โอ้ ปลา เบลอเลยเนาะ
เนี่ยปลาอะไรไหมคะ
ปลาถั่ว ปลาหมึกก็ตัวงามพี่น้องโอ้ย ตัวนี้ให้งามแฮะ โอ้ย โลละ200นะเนี่ย สองโต้ครับกิโลนี่ อ๋อ อันนี้ก็200ก็มันก็ถือเถอะ ครับ
อ๋อ
ตกข่าวเหรอ
ครับ
กุ้งทะเลสดๆมาทางนี้เลยจ้า
เบิ่งพี่น้องเลยโลละ200ครับ นี่ บักนี่เลย
ตอนนี้เพิ่งมา
ครับสดๆเลยเนาะวันนี้เนาะ
สดมากเลยค่ะ อันนี้เพิ่งขึ้นเอง
ถูกถูกถูกด้วย200เอง
ไม่ใช่ อันนี้220อันนี้200
เนาะอ๋ออันนี้220ใช่ไหม
ค่ะขึ้นมาไม่พอเลยอะไรจ๊ะ
แข็งๆเลยนะพี่น้องนะ
ไม่แข็งค่ะ
แข็งอยู่ครับ
ไม่แข็งจ้ะ
นักสำรวจอยากเอาไปต่อครับ นักสำรวจ มาฟังนี่วันนี้ ไก่อยู่ใส่กับมีทั่วไปครับ นานแล้วไม่ได้มา ครับมันไม่ค่อยว่าง ถ้าวันหยุดก็นอน <laughs> อู้เสือร้องไห้สวยๆ ก็สิบกินเนื้อเลยพี่น้องก็เคียงในสิเบิดแล้วครับเหลือหน่อยนึง เอาครูสี่ผมเราขายไก่อยู่นี่เราไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวมาหาผักต้นหอมผักชีครับ ไปใส่ก้อยไข่มดแดง ต้องกลับไปคั่วข้าวคั่วเลย โอ้ นายเด็กขี้คร้าน ดูด้วยครับ ที่เอาต้องเอามันสิมีต้นหอมผักชีนำแบบนี้ 10 บาท เอาอันนี้น้ำเพนเนาะ โอเค เอาพี่น้องก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุทุกคนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
มาเลย มาเลย มาเลย